Parade Sale ช็อปกระจายปลายปีกับเครื่องชงแบรนด์ดังของ Aroma รุ่นไหนมีโปรเด็ดๆกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยโปรนี้เครื่องชงของเราเนี่ยลดราคาแบบกระหน่ำและที่สำคัญให้คุณสามารถจับคู่กับเครื่องบดหลากหลายรุ่น และยังมีสิทธิ์แลกซื้อเครื่องปั่นสมูทตี้เครื่อง tamp auto ในราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ เริ่มต้นเปิดร้านเบาๆ กับเครื่องชง Wega Picasso หนึ่งหัวชงนะคะ ตัวนี้เนี่ยหม้อต้ม ห้า ลิตร หกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองค่ะ ลดราคาพิเศษสุดๆ หรือใคร หนึ่ง หัวชงไม่พอก็มาที่ Wega Picasso สอง หัวชง หม้อต้ม สิบ ลิตรครึ่งตัวนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่า สิบ ลิตรครึ่งยังไม่พอมาค่ะที่ Wega Atlas ของเรา สิบสอง ลิตรนะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครอยากได้ความวิบวิบวับวับนะของไฟ แอล อี ดี วัสดุเป็นสแตนเลสอย่างดีหม้อต้ม สิบสอง ลิตรนะ แล้วก็มีหน้าจอ แอล อี ดี ที่บอกสถานะการทำงาน ตัวนี้เนี่ยลดมากระหน่ำเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นเองกับ Wega New Polaris ค่ะ มาที่สเปนกันค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นขายดีนั่นก็คือ Crem อี เอ็กซ์ สาม Display มีให้เลือกทั้ง Display Riva แล้วก็ตัว White Wooden Kit นะคะ ที่เป็นชุด kit ที่เป็นไม้แบบนี้ ตัวเครื่องเขาก็จะเป็นสีขาว ส่วนตัวเนี้ยตัวด้ามนะคะ แล้วก็ชุด kit ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำ ตัวเครื่องก็จะเป็นสีเงินนะ หน้าจอบอกครบเลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิในหม้อต้ม หรือว่า timer ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมี ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ตอบโจทย์สุดๆ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาที่ เอ็กซ์ แอล วี ไอ ของอิตาลีกันบ้างนะคะสำหรับดีไซน์เนี่ย เอ็กซ์ แอล วี ไอ เนี่ยเขาจะเน้นสไตล์แบบเท่ๆ มีไฟ แอล อี ดี แบบรอบเครื่อง แล้วหน้าจอเนี่ยบอกครบเลยทั้งอุณหภูมิทั้ง timer นะคะ ที่เขาจะบอกอยู่ที่ตัวมอนิเตอร์ ชุด kit ของเขาเนี่ยถ้าเป็นสีดำนะคะ ก็จะเป็นชุด kit แบบ copper แล้วก็เป็นด้าม แล้วก็ตัว knob คันโยกเนี่ยเป็นไม้ แต่ถ้าหากว่าเป็นสีขาวเนี่ยเขาจะเป็นสีเงิน แต่ว่าชุดด้ามหรือว่าชุด kit knob อะไรต่างๆของเขาก็จะเป็นไม้ด้วยเช่นเดียวกัน สองสีเนี่ยให้อารมณ์แตกต่างกัน ใครอยากได้สีไหนราคาเท่ากันค่ะ นี่คือเครื่องชงส่วนหนึ่งนะคะสำหรับรุ่นขายดีที่ยกมาค่ะ ทีนี้พอมีเครื่องชงแล้วก็ต้องมีเครื่องบด เราให้คุณจับคู่กับเครื่องบดได้ในราคาพิเศษ มีให้เลือกเพียบเลยไปดูกันค่ะ เริ่มต้นเลยถ้าซื้อเครื่องชงคู่กับ Torino Moira เนี่ยปกติเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ก็ให้แลกซื้อได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะได้แบบออโต้ Expobar Pulse หกสิบห้า ตัวนี้ปกติ สามหมื่นสองพัน จับคู่กับเครื่องชงสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครชื่นชอบในแบรนด์ของ Mazzer จากอิตาลีก็ราคาพิเศษเหมือนกันค่ะ Mazzer Timer Swiss นะ ตัวนี้ปกติ สามหมื่น จับคู่กันในราคาเพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วน Mazzer Super Jolly V Up Electronic ปกติราคานี้จับคู่กับเครื่องชงของเราก็ให้คุณซื้อในราคาเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครอยากได้ Major V นะคะ ก็จับคู่ในราคาเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง Mazzer Kony S นะคะ จับคู่กันเพียง เจ็ดหมื่นหกพัน ค่ะ ส่วน Mazzer Rover S นะ ตัวนี้จับคู่กันเพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ส่วนใครอยากจะได้แบบ Single Dose นะคะ อย่าง Mazzer แซด เอ็ม ตัวท็อปฮิตของเรา จับคู่กันปกติราคานี้ก็ลดไปเลยอีก ห้าพัน เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน บาท นอกจากจับคู่เครื่องชงกับเครื่องบดเนี่ยได้ราคาพิเศษแล้ว เรายังมีสิทธิ์แลกซื้อเครื่องบดตัวที่สอง แลกซื้อเครื่องปั่นสมูทตี้ แลกซื้อเครื่อง tamp auto ในราคาที่พิเศษสุดๆ และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ของแถมมันต้องมีทั้งคูปองไว้แลกซื้อวัตถุดิบ หลักสูตรเรียนชงกาแฟกับ Aroma Coffee Academy ก็มีแถมให้ด้วยเช่นเดียวกัน โปรนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ใครต้องการข้อมูลรุ่นไหนเพิ่มเติมติดต่อคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ